สี่ วิธีสร้างธุรกิจส่วนตัวแบบคนไร้ไอเดีย สี่ วิธีสร้างธุรกิจส่วนตัวแบบคนไร้ไอเดีย ถ้าเราลองสำรวจตัวเองว่าพร้อมแล้ว และอยากทำธุรกิจส่วนตัวจริงๆ และพร้อมที่จะสู้ฝ่าฟันปัญหาที่ต้องพบเจอ การไร้ไอเดียไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน แก้ได้ไม่ยากด้วย สี่ วิธีนี้ วิธีที่หนึ่ง เริ่มต้นจากปัญหา มองว่าคนยุคนี้มีปัญหาอะไร หรือถ้ายังไม่รู้มองตัวเองนี่แหละว่ามีปัญหาอะไร เอาปัญหานั้นมาสร้างให้เป็นธุรกิจ เช่นถ้าเรารู้สึกว่าปัญหาของคนยุคนี้คือทำงานมาก ไม่ค่อยออกกำลังกาย อาจจะลงทุนทำธุรกิจอาหารเสริม หรือสถานฟิตเนส หรือถ้าเรารู้สึกว่าปัญหาของคนยุคนี้คือไม่มีเวลาทานอาหาร อาจจะลงทุนทำธุรกิจอาหาร เดลิเวอรี่ ซึ่งถ้าธุรกิจที่เราทำสามารถแก้ปัญหาให้คนทั่วไปได้ โอกาสเติบโตมันก็เป็นไปได้ สอง เริ่มจากความต้องการ ความต้องการของคนเหล่านั้นเปลี่ยนไปเรื่อย เมื่อเราแก้ปัญหาให้เขาได้เรื่องนึง ความต้องการของลูกค้าก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นอีกเรื่องนึง นั่นหมายความว่าเราต้องพยายามจับจุดความต้องการเหล่านั้น โดยเราสำรวจลูกค้าหรือดูความต้องการของประชาชนส่วนใหญ่ และเอาความต้องการนั้นมาสร้างเป็นจุดขายพัฒนาเป็นธุรกิจ เช่นในยุคนี้เราอาจพูดถึงเทรนด์รักโลก ความต้องการอาจจะเป็นสินค้ารักโลกไม่ว่าจะเป็นถุงผ้าหรืองานแฮนด์เมด ซึ่งก็คือธุรกิจที่เกิดจากความต้องการเหล่านี้ สาม เริ่มจากเทรนด์ การทำอะไรตามเทรนด์อาจไม่ใช่ไอเดียเริ่มต้นที่ดี เพราะกระแสที่บูมมาบางทีก็หายไปดื้อๆ ทางที่ดีเราควรที่จะจับกระแสเหล่านั้นและพัฒนาสินค้าให้ดี และเป็นสินค้าที่ใช้ได้จริงในทุกสถานการณ์ แม้ว่าจะผ่านช่วงกระแสฮิตไปแล้ว แต่คนก็ยังต้องการไปได้อยู่ ซึ่งก็มีหลายแบรนด์ที่ก่อร่างสร้างตัวมาจากในยุคเทรนด์ฮิต มีการพัฒนาสินค้าจนเป็นที่รู้จักในวงกว้าง สี่ เริ่มต้นจากความชอบ มีคนกล่าวว่าเราถนัดอะไรก็ตั้งใจทำไปแบบนั้นไปให้สุด เช่นสำรวจตัวเราเองว่าเราชอบวาดรูป อาจนำเอาจุดนี้มาพัฒนาเป็นธุรกิจรับจ้างวาดรูป รับออกแบบงานศิลปะต่างๆ หรือถ้าเรารู้ว่าเราชอบด้านภาษา มีความสามารถด้านภาษา เราก็สามารถที่จะต่อยอดไปทำธุรกิจทางด้านภาษาได้ง่ายขึ้น หรือมีการสร้างธุรกิจติวเตอร์ รับงานแปลภาษา ซึ่งเราก็จะต่อยอดได้ง่ายเสมอ